ของเจ้านางบัวสวรรค์ เจ้านางบัวสวรรค์นะครับเป็นเจ้านางผู้เลอโฉมและก็ปราดเปรื่อง เป็นผู้ครองความโสดตลอดชีวิต เจ้านางบัวสวรรค์เป็นพระธิดาของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลง เจ้าฟ้าเท่า กับเจ้านางจามฟอง เจ้าพ่อนะครับก็คือเจ้าก้อนแก้ว ทรงเมตตาเจ้านางมาก นอกจากจะดูแลและก็มอบหมายหน้าที่สำคัญ ในการถือบัญชีท้องพระคลังแล้ว ท่านก็ยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมความลับของราชวงศ์ให้กับเจ้านางสืบต่อเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งโดยปกติจะสืบทอดทางทายาทฝ่ายชายเท่านั้น ในช่วงที่เชียงตุงวุ่นวาย และก็ขาดผู้นำยึดเหนี่ยวจิตใจ เจ้านางบัวสวรรค์เป็นเจ้าฟ้าที่พำนักอยู่ที่หอคำเชียงตุง จนวาระสุดท้ายของชีวิต มีคนกล่าวกันว่าความลับทั้งหลายในหอคำได้จากไปพร้อมกับเจ้านางนั่นเอง ในระหว่างและก็หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เจ้าขุนศึกเมงลายได้ช่วยบริหารบ้านเมือง เป็นผู้สำเร็จราชการขณะที่เจ้าจายหลวงก็ยังศึกษาในต่างประเทศและก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะ กิจวัตรปกติของท่านก็คือการเดินทางตรวจเยี่ยมปลอบขวัญชาวเมืองที่หลบซ่อน กระจัดกระจายไปในช่วงสงคราม เพื่อรวบรวมกลับมาอาศัยในเวียงวังดังเดิม ต่อมาได้มีการประชุมสภาแห่งรัฐฉานกับรัฐบาลพม่าที่ปางหลง เชียงตุงเป็นเมืองเดียวในรัฐฉานที่ไม่ได้ร่วมเซ็นสัญญาปางหลงพร้อมกับเมืองอื่นๆ จึงมีการเขม่นแสดงความไม่พอใจระหว่างทหารพม่ากับเจ้าขุนศึก อีกทั้งเจ้าขุนศึกเคยเป็นนายทหารแห่งกองทัพอังกฤษ ความไม่ไว้วางใจของทั้งสองฝ่ายจึงเกิดขึ้นได้ง่าย ผ่านไปไม่นาน เจ้าขุนศึกได้รับโทรเลขจากย่างกุ้ง ให้ไปประชุมในเรื่องสำคัญ จึงรับคำเชิญโดยเดินทางด้วยเครื่องบินออกจากเชียงตุงในตอนเช้า เมื่อไปถึงทหารพม่าพาตัวท่านไปกักกันไว้ในสถานที่ลับและก็ไม่ให้ใครทราบว่าอยู่ที่ไหน คหบดีชาวเชียงตุงซึ่งสนิทสนมกับเหล่าเจ้าฟ้าขณะที่ไปทำธุรกิจที่ย่างกุ้ง ได้รู้เรื่องเข้า จึงแอบส่งโทรเลขมายังเจ้านางบัวสวรรค์ แจ้งว่าเจ้าขุนศึกถูกกักขังโดยทหารพม่า ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้เจ้านางมาช่วยแก้ไขโดยด่วน เมื่อเจ้านางบัวสวรรค์ทราบเรื่องในคืนนั้น เจ้านางก็นำบริวารหญิงชายมาที่ห้องโถง เจ้านางทรงเลือกเด็กสาวที่จิตใจอ่อนไหวขวัญอ่อนที่สุดมาปิดตาให้สนิท และให้หันหน้าไปยังเมืองย่างกุ้ง เจ้านางทำพิธีท่องคาถาที่ได้รับการถ่ายทอดจากเจ้าพ่อพร้อมกับบอกให้เด็กมองเข้าไปในเมืองย่างกุ้ง ถ้าเห็นภาพแล้วให้บอก เมื่อเด็กเห็นแล้วก็บอกว่าเห็นเมืองย่างกุ้งแล้ว เจ้านางบัวสวรรค์ก็ถามว่าเจ้าฟ้าขุนศึกเป็นอย่างไร เด็กก็ตอบว่า เจ้าอยู่ในห้องเพียงผู้เดียวปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายใดๆเมื่อทราบเช่นนั้นวันรุ่งขึ้นเจ้านางบัวสวรรค์ก็ได้ออกเดินทางไปยังย่างกุ้งและก็สั่งการให้ผู้ที่อยู่ที่เชียงตุงจัดทำพิธีบูชาเทวดาที่หอคำโดยให้หม่อมธาดาภริยาเจ้าขุนศึกสกุลเดิมพัฒนถาบุตรทำพิธีเป็นเวลา 11 วันโดยต้องแต่งเครื่องบูชาไปถวายตามจุดต่างๆที่เจ้านางบัวสวรรค์ได้บอกไว้โดยต้องทำติดต่อกันทำด้วยศีลพร้อมจิตใจที่บริสุทธิ์และครบถูกต้องตามกระบวนวิธีเพื่อให้เจ้าขุนศึกได้รับการปล่อยตัวในคราวนี้เจ้าแม่นางบุญยวงได้มานั่งเป็นประธานสั่งการบริวารอย่างละเอียดอีกด้วยวันสุดท้ายของพิธีบูชาซึ่งเป็นการส่งเคราะห์นพเก้าเป็นพิธีที่มีการเอารูปเจ้าฟ้าแล้วก็เสื้อผ้าใส่ในพิธีนี้ปรากฏว่าผลบุญดลบันดาลให้เจ้าฟ้าขุนศึกได้รับการปล่อยตัวกลับมายังเชียงตุงพร้อมกับเจ้านางบัวสวรรค์เมื่อครบ 11 วันพอดีต่อมาเจ้าขุนศึกเมงรายก็ได้ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่เชียงใหม่และไม่ได้กลับไปเชียงตุงอีกเลยเรียบเรียงโดยเชียงตุงเชียงรุ้งขอบพระคุณท่านเจ้าของภาพและก็ข้อมูลนะครับ